สวัสดีครับคุณลูกค้าครับวันนี้เจอกันกับต้าอีกแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับเราอยู่กันที่รุ่งเรืองอินเตอร์นั่นเองนะครับ ที่คุณเห็นอยู่คือ เอ ดี วี หนึ่งห้าศูนย์ นั่นเองนะครับแล้ววันนี้ผมมีอยู่หนึ่งคันนะครับที่หยิบมาฝากหลายๆคนนะครับสำหรับ เอ ดี วี นะตอนนี้นะครับเรารับรถนะครับเริ่มต้นที่ดาวเนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันถือว่าเป็นอะไรที่ให้หลายคนนะครับได้เป็นเจ้าของกันแบบง่ายมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพากันมาดูใกล้ๆเนาะว่า เอ ดี วี นะครับตัวนี้เนี่ยนะครับน่าสนใจตรงไหนนะครับ เอ ดี วี เนี่ยนะครับเขาออกแบบมานะครับคุณผู้ชมเพื่อให้เป็นรถนะครับ เอส ยู วี ที่ขี่ได้นะครับทั้งบนท้องถนนนะครับ on road นะครับแล้วก็ท้องถนนที่เป็น off road นั่นเองนะครับจะถอดแบบนะครับให้เป็นไซส์มินิลงมานะครับจากเจ้าตัวรุ่นพี่ของเขานั่นก็คือ X เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ นั่นเองนะครับถือได้ว่าเรียกได้ว่าถอดแบบมาขั้นสุดกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นทั้งดีไซน์นะครับที่มีความเป็นเขาเรียกว่าสปอร์ตนะครับ แข็งแรงนะครับดุดันนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นวัสดุที่ใช้ครับแข็งแรงมากๆเลยนะครับดังนั้นนะครับเมื่อเขามีคอนเซปต์นะครับ เอ ดี วี เป็น Adventure แบบนี้แล้วเนี่ยนะครับมันจะทำให้หลายๆคนเนี่ยนะครับรู้สึกว่าขับง่ายขึ้นทั้งในท้องถนนที่เป็น on road แล้วก็ในท้องถนนที่มันเป็น off road นั่นเองนะครับพูดแบบนี้แล้วนะครับหลายๆคนอาจจะอยากเห็นนะครับว่าตัวยางของเขาเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวให้กล้องนะครับซูมเข้าไปดูเลยนะครับตัวนี้เป็นรุ่นแบบ เอ บี เอส นะครับสีขาวครับผมมาพร้อมๆกันกับขอบล้อนะครับตัวแม็กเนี่ยเป็นแบบแม็กทองนั่นเองนะครับแบบห้าแฉกนั่นเองนะครับนอกเหนือจากนั้นยังมี เอ บี เอส ให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวล้อเขานะครับคุณผู้ชมนะครับจะเห็นใช่ไหมฮะคุณลูกค้า นี่เลยครับผมจะเป็นล้อนะครับที่ออกแบบมาสำหรับ on road แล้วก็ off road นั่นเองนะครับเป็นล้อ on off นั่นเองนะฮะรวมทั้ง เอ บี เอส ให้มายังไม่พอนะครับยังมีแฮนด์นะครับตุ๊กตาแฮนด์นะครับที่แข็งแรงมากๆเลยนะครับเราจะจับได้แบบถนัดนะครับไม่ว่าจะขี่ในรูปแบบไหนก็ตามนะครับนะครับจับถนัดมากๆนะครับเดี๋ยวผมลองจับให้ดูเลยนะครับจะมีความกว้างนะครับจะเป็นทรงกึ่งๆเจ้าตัว Africa Twin นิดนึงนะครับแล้วก็กึ่งๆ จะจะบอกว่าไม่ใช่กึ่งหรอกครับเป็นตัวเดียวกันกับรุ่นพี่เขาเลยคือ เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ นั่นเองแต่ว่าเอามาอยู่ใน เอ ดี วี หนึ่งห้าศูนย์ นะครับแล้วก็นี่เลยครับตัว panel ของจอมอนิเตอร์นะครับจะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์มากๆเลยนะครับคุณผู้ชมที่ทำให้หลายคนเนี่ย ชอบเจ้าตัว เอ ดี วี มากขึ้นนะครับเพราะว่าเขาแบ่งนะครับจากเขาเรียกว่าเป็น notification นะครับต่างๆนะครับถ้าเป็นพวกเกี่ยวกับระบบของตัวเครื่องนะครับก็จะอยู่ด้าน panel ตัวใหญ่นะครับส่วนถ้าเป็นระบบสัญญาณเตือนนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบตเตอรี่นะครับรวมถึงอื่นๆเนี่ยนะครับจะอยู่ Panel นี้เลยเพื่อให้คุณเนี่ยนะครับดูได้ง่ายขึ้นแยกแยะได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญมากไปกว่านั้นกันน้ำด้วยนะครับน้ำเข้ายากมากๆเลยนะครับ มากไปกว่านั้นนะครับเรามาพร้อมๆกับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ครับแล้วก็เป็น อี เอส พี นั่นเองนะครับเป็นเครื่องยนต์จาก Honda นะครับเอกสิทธิ์เฉพาะ Honda เลยโช้คหลังเราให้มานี่เลยครับเป็นโช้คคู่นะครับจากที่คุณเห็นอยู่นะครับคุณลูกค้าเป็นโช้คคู่แบบดีมากแล้วก็มาจากโชว่าด้วยนะครับใส่เป็นแบบสีทองมานะครับเพื่อให้เข้ากันกับตัวล้อแล้วก็รวมถึง Emblem Look ตัวนี้ครับผม เอ ดี วี หนึ่งห้าศูนย์ นี่ผมจะบอกหลายๆคนว่าตัวนี้ที่ได้มานะครับมีเพียงแค่หนึ่งคันเท่านั้นนะครับอยากจะบอกหลายๆคนเลยนะครับว่าหนึ่งคันนี้เป็นหนึ่งคันที่พิเศษมากๆแล้วก็รับรถได้ง่ายๆนะครับคุณลูกค้าสามารถติดตามแล้วก็เดินเข้าไปสอบถามกับพี่ๆพนักงานขายได้เลยนะครับที่รุ่งเรืองอินเตอร์ทุกสาขาใกล้บ้านคุณนะครับสี่สิบสาม สาขานะครับครอบคลุมทั้งอุดรธานีสกลนครนะครับบึงกาฬหนองบัวลำพูนะอ่ะขออภัยบึงกาฬหนองคายนะครับรวมทั้ง นครพนมนั่นเองนะครับเข้าไปถามได้เลยหรือว่าใครสะดวกนะครับมาที่สำนักงานใหญ่ของรุ่งเรืองอินเตอร์อันนี้ก็ยินดีเช่นเดียวกันเข้ามาดูตัวจริงกันได้เลยนะครับย้ำว่ามีเพียงแค่ตัวเดียวแล้วออกรถได้ง่ายๆเพียงแค่ใช้บัตรประชาชนใบเดียวอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปไม่ต้องใช้คนค้ำครับและเริ่มต้นตัวนี้ดาวที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมๆกันกับของแถมช่วงนี้มีของแถมเยอะมากเลยนะครับแจกกันเยอะแยะสำหรับรุ่งเรืองอินเตอร์แล้วเดี๋ยวเจอกันแล้วกันนะครับรีบมาจัดได้เลยสำหรับ เอ ดี วี หนึ่งห้าศูนย์ วันนี้ตาลาไปแล้วพร้อมๆกันกับรุ่งเรืองอินเตอร์แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ